สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดูท่าประจบของจุ้มเหม่งนะคะ ประจบจนแม่เปื้อนหมดแล้ว
เปื้อนหมดแล้ว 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 เปื้อนหมดแล้ว
เสียงอะไรลูก เสียงปั๊มน้ำ เหม่งตกใจ เดี๋ยวป่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อตับมาฝากเหม่งดีกว่า เหม่งรออยู่นี่นะ เหม่งรอนะ เหม่งรออยู่นี่นะ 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 คัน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 เหม่งมีหมัดแน่ๆเลยคัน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 เฮ้ย จะไปไหนด้วยนี่ฮะ จะไปไหนด้วยนี่ ไปด้วยไม่ได้ ไปด้วยไม่ได้ลูกเมียงรออยู่นี่ เมียงรออยู่นี่นะรออยู่นี่รอรอเอา
ไม่ทันมันหรอกนะตุ๊กเอ้ย
<laughs>
อร่อยดีแต่ว่าพรุ่งนี้มันคงมีมาอีก
เดี๋ยวก็มาอีก
ฮะ
เดี๋ยวก็มาอีก
นั่นน่ะสิ แต่ว่าอร่อยดี มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆอร่อยอยู่